ทางจะชันเป็น ทางขึ้น อากาศเย็นมากพี่ๆ แต่เขาเจอนะเจอเป็นกลุ่มเลยนะ 5-6 คนอ่ะบอกว่ายืน
ใคร
เฮีย ใครวะ ไปนะเขาบอกถ้าไม่อยากตาย
มันจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเจ้าถ้าเจ้าไม่ออกไป
แววตาเขา อาฆาตมากพี่ๆผมมองไปในภาพที่เขาคุมอยู่ ตาเขาดูแบบจดจ้องดูเฮ้ย ใครวะมีหลายคนกำลังยืนดูผมอยู่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสีลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็กวันนี้ผมจะเข้ามาผูกเปลนอนในป่า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นป่าที่เรื่องแปลกๆอะสิ่งลี้ลับอะแรงมากๆทุกคนนะคือเป็นป่าที่แรงจริงๆ สิ่งเรามองไม่เห็นเนี่ย ผมจะเข้ามาผูกเปลนอน บนยอดเขาซึ่งเป็นป่าไผ่เป็นไผ่ไม้นวลเป็นส่วนมากพี่ๆนะคือด้านบนนี้เลย ผมจะเดินขึ้นไปเพื่อจะไปผูกเปนอนด้านบนพี่ๆผมก็อยากรู้ว่าสิ่งที่หลายคนได้เจอเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่า มีนายพราน ที่ ในหมู่บ้านผม ขึ้นมาส่องสัตว์หรือขึ้นมาผูกเปนอนที่นี่โดนเล่นงานหนัก แต่เขามาช่วงกลางคืนนะ แต่ผมถ้ามากลางคืนผมไม่กล้ามาคนเดียวทุกคนนะต้องมา 2-3 คนขึ้นไปแต่ผมก็เลยลองมาตอนกลางวันดูพี่มาเพียงคนเดียว ไม่รู้ว่า ตอนกลางวันเนี่ยจะมี สิ่งที่นายพรานคนนั้น เจอเนี่ยจะโผล่มาตอนกลางวันหรือเปล่า ผมจะลอง เดินขึ้นไปแล้วก็ไปหาที่ผูกเปนอนพี่ๆนะหาทำเลดีๆ จะดูว่าจะเจอเหมือนที่เขาเจอกันหรือเปล่าพี่นะ เหมือนเป็นรูปร่างเหมือนผี ที่แต่งตัวแบบแนวโบราณพี่ๆเป็นโจกเบนมั่ง โพกหัวมั่งโพก ปิดหน้าบ้างพี่ๆนะ เป็นผีรูปร่างเหมือนคล้ายๆพวกทหาร สมัยโบราณพี่ๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่า มาตอนกลางวัน เราจะได้เจอหรือเปล่าพี่นะไปทุกคน เดินทางไปผูกเป นอนในป่าอาถรรพ์กันพี่นะ ไป ไปครับทุกคน ทางขึ้นก็ จะสูงนิดนึงพี่นะ ทางจะชันเป็น ทางขึ้นเขาเลยพี่ จะขึ้นตามร่องน้ำซอนี่เลย สูงมากทุกคน ผมขึ้นมาบนนี้แล้วทุกคนนะสูงจริงๆ ไปกันต่อ หนักมากเลย ทุกคนครับ อากาศเย็นมากๆเลยนะ ผมก็ เดิน บน ยอดเขาแห่งนี้มาสักพักอะกำลังหาทำเลผูกเปพี่ๆนะ แล้วก็ที่นี่เป็น ป่าที่มีแต่ไผ่นวล ส่วนมากเป็นไผ่นวลพี่ๆนะไผ่ใหญ่ เยอะมาก แล้วก็เป็นป่าอาถรรพ์ที่ เมื่อก่อนเป็น เห็นเขาบอกกันว่าเป็น ดงผีเขมรนะพี่ๆนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปด้านหน้านู้นพี่ๆนะ มันเป็นกองหินอยู่พี่นะไป ต้องบอกเลยว่าผมกว่าจะทำ คลิปแต่ละคลิปให้พี่ได้ดูเนี่ย ไม่ใช่ง่ายทุกคนนะ มันมีความ ยากลำบากของมันอยู่ แต่ผมตั้งใจเพื่อให้พี่ๆทุกคนได้เห็นได้ดูกัน ว่าสิ่งที่ผมทำ ออกมามันใช้ ต้องทุ่มเท แรงกายแรงใจ แล้วก็ต้องตั้งใจทำมันให้ดีพี่ๆ โอ้ ย ผมกำลังหามองเถาวัลย์ที่สามารถผูกเปนอนได้พี่ๆทุกคนอาจจะได้ยินเสียง น้ำด้านล่างพี่นะ ด้านล่างนี้จะเป็นน้ำ จะเป็นเหมือนน้ำตก แต่ผมอยู่บนสันเขา ถ้าจะลงไปหาน้ำก็ค่อนข้างที่จะไกลหน่อย แต่วันนี้ที่ผมมาคือผมจะผูกเปนอนบนยอดเขาพี่ๆ โอเคพี่ๆโทษครับผมคิดว่าผมได้ที่นอนละ ผมจะผูกกับเถาวัลย์อันนี้นะ เถาวัลย์อันนี้ กับต้นไม้พี่ๆนะมาเรามาดูกันว่า จะ ได้ที่ผูกเปออกมาเป็นยังไงทุกคนนะมาดูกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการผูกเปนะพี่ๆนะ น่าจะแข็งแรงอยู่นะทุกคน ดูจาก สภาพวันนี้ อากาศเย็นมากพี่ๆ จะอยู่ไหมเนี่ยลองดูก่อนนะ โอ้พอได้อยู่ทุกคน โอเค พอได้นะ เงียบสงบมากพี่มีแต่เสียง นก กับเสียงน้ำตอนนี้ พี่ๆครับ ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่นายพรานคนนั้นเล่าให้ผมฟัง ที่นี่ไม่ธรรมดาทุกคนนะ เป็นป่าอาถรรพ์แล้วก็ เป็นป่าที่ วิญญาณ ผีเขมรเนี่ย ที่เนี่ยเยอะมากตายเยอะมากทั้ง สงคราม แย่งดินแดน เสียงเหมือนมีการฟันไม้ไผ่อยู่ ด้านล่างนี้พี่ๆนะได้ยินไหม ผมไม่รู้ว่าใครนะ คนหรือผีผมก็ไม่รู้ ผมไม่กลัวนะพี่ๆนะตอนกลางวันผมไม่กลัวแน่ๆแต่กลางคืนอ่ะผมไม่กล้าลบหลู่ ถ้าพี่ๆคนไหนเจออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะพี่ๆนะ เพราะว่าบางทีผมก็อาจจะมองไม่ทัน นะ พี่ๆเสียงฟันไม้ดังมาก ลั่นป่าเลยอะ เอากันกลางวันแสกๆเหรอครับเนี่ย ผมอยู่สูงมากทุกคนนะ ด้านล่างเหวนี่จะเป็นน้ำ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นหน้าผาพี่ๆนะ ผมก็อยู่อีกฟากของภูเขา ผมก็อยู่สูงพอสมควรนะ ถ้าเดินขึ้นไปอีกก็จะอยู่บนยอดเขาเลย แต่มันสูงเกิน ผมก็เลยอยู่ระหว่างกลางของภูเขาอะแล้วก็ผูกเป จุดนี้ บริเวณที่นี่ แรงจริงพี่ๆนะ แรงมาก เหมือนเป็นเกี่ยวกับพวกหมอผีเขมรนะ หมอผีป่าอย่างเงี้ย ปลดปล่อยดวงวิญญาณที่นี่ แล้วก็ ที่เนี่ยเป็นวิญญาณที่เร่ร่อนเยอะมาก เพราะว่า สงครามที่นี่ จะมีคนล้มตายเยอะมากพี่ๆนะ ตามตะเข็บชายแดนแบบนี้ ลมไม่มีเลย มันแปลกมากพี่ๆนะ อยู่บนยอดเขาแบบนี้ไม่มีลมเลย แต่ผมกลับได้ยินเสียงมีคนฟันไม้ไผ่ที่ดังมากๆ แล้วก็เสียงมีคนขย้ำเท้า เดินเหมือนคล้ายๆแบบพวก ทหารเดินพี่ๆนะ ตุบตับตุบตับแบบเนี้ยพี่ๆ แปลกมากเลย โอเคทุกคนพักผ่อนกันดีกว่า มา ผมไม่รู้ว่าวันนี้ ผมจะเจอหรือเปล่านะ สิ่งที่นายพรานคนนั้นบอก คือเขาเจอกับตาเต็มๆเลยพี่ๆนะที่ เป็นเหมือน ผู้ชาย แต่งตัวแนวโบราณ เสื้อผ้าไม่ใส่ทุกคนนะแล้วก็เหมือนกับคลุมหัวเป็นโจงกระเบน แต่เขาเจอนะเจอเป็นกลุ่มเลยคนนะ 5-6 คนอ่ะบอกว่ายืนล้อมเขายืนดูเขา ไม่รู้ว่าเขามาหลอกมาแกล้งหรืออยากให้ทำบุญให้หรือเปล่า ทุกคนเดี๋ยวผมขอ งีบสักแป๊บหนึ่ง ถ้าพี่ๆคนไหนดูอยู่ก็คอมเมนต์บอกได้ว่า เจอ อะไรหรือเปล่าพี่ๆนะ
เป็นใคร
เฮีย เฮ้ยใครวะ
เจ้าเป็นใคร
ใครเนี่ย คุณเป็นใคร
ข้าต้องถามเจ้าว่าเจ้าเป็นใครกัน เข้ามาที่นี่ได้อย่างไร
เดี๋ยว
แต่ที่เจ้า นอนเมื่อกี้มันคืออะไร
คุณเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมมาเดินในป่าแห่งนี้ครับ
ข้าต้องถามเจ้า
คุณตายหรือยัง
ว่าเจ้าเป็นใคร
ผมคนทั่วไปครับผมเดินป่าครับ
เจ้าเข้ามาที่ตรงนี้ได้อย่างไร
ผมมาตามนายพรานที่บอกครับว่าที่นี่เป็นป่าอาถรรพ์ ที่มี เรื่องแปลกๆมากมายผมเลยครับอยากเข้ามาดูครับ
เจ้าล้นหาที่ตาย
ผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีครับแล้ว มันมีจริงใช่ไหมครับที่เขาบอกว่าที่นี่เป็นดงผีเขมรใช่ไหมครับ
ใช่
คุณตายใช่ไหม ทำไมยังไม่ไปพูดไปเกิดครับ ทำไมยังเร่ร่อนแถวนี้ เพราะอะไรครับ
ข้าต้องอยู่ดูแลที่นี่
พี่เขาบอกเขาอยู่ดูแลที่นี่ ทำไมต้องดูแลครับทำไมไม่ไปเกิดมีอะไรให้ดูแลที่นี่มีแต่ป่าไม่มีอะไรเลย
เจ้าจะไปรู้อะไร เจ้าก็แค่ เดิน หาของในป่าเจ้าไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ
คุณออกมาตอนเดียวเหรอครับแล้วคนที่เหลือไปไหนหมดครับ
ข้าไม่ให้มา
ผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีครับ ผมเดินป่ามาเที่ยวดูธรรมชาติครับผมไม่ได้มาลบหลู่อะไรครับ พี่
ไป เจ้าจงรีบออกไปจากที่นี่
ผมให้ผมรีบออกไปนะเขาบอกถ้าไม่อยากตาย
มันจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับเจ้าถ้าเจ้าไม่ออกไป
แววตาเขา แววตาเขาอาฆาตมากพี่ผมมองไปในภาคที่เขาคุมอยู่ ตาเขาดูแบบจดจ้องดูแบบ ดุร้ายน่ากลัวมากพี่ผมไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะ แต่เขาบอกให้ผมรีบออกไปถ้าไม่อยากตาย
ยังจะมีใครมาเจอเจ้า ที่ไม่ใช่ข้า กับพวกของข้า
ผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีครับทำไมต้องไล่ผมออกไปแล้วพวกคุณปิดบังอะไรอยู่ทำไมที่นี่ถึงเป็นความลับ ใครเข้ามาก็ต้องหนีออกไปเพราะอะไรครับ
เจ้าจะรู้ไปทำไม มันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวอะไรกับเจ้า
ผมอยากจะรู้ว่าทำไมพวกคุณถึงไม่ไปเกิดครับ
มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า เจ้าอยู่โลกของพวกเจ้าไป
พวกคุณปิดบังอะไรไว้
พวกข้าก็อยู่ของพวกข้า
มีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ไหม
เจ้าไม่ต้องช่วยอะไร เจ้า อยู่คนละโลกกับข้า
เฮ้ยพี่ ทำไมลมแรงวะพี่ ตอนแรกไม่มีลมเลยอยู่ลมก็พัดพี่ เดี๋ยวนะท่านจะไปไหน ท่าน ท่านจะไปไหนครับ
ข้าจะกลับ
ผมไปด้วยได้ไหม
เจ้าไม่ต้องตามข้ามา
ทุกคนเขาไม่ให้ผมตามไปพี่นะ อยากรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนยังไง แต่ ตอนเนี้ยมันมีบางอย่างขย้ำเท้ารอบๆผมเลยพี่นะ ขย้ำเท้ารอบๆผม เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย พี่ เหมือนมีบาง ผมเจอเหมือน มีหลายคนกำลังยืนดูผมอยู่ ผมไม่รู้ว่า เป็นใครนะพี่นะ เฮ้ย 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 พี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะพี่ มีบางอย่างมากดคอผม มาบีบคอผมไว้พี่เพราะผมไม่เจออะไรเลยพี่ ใครวะ เฮ้ย อ๋อ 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 พี่ ผมออกจากบ้านก่อนพี่ไป